สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมในช่อง J Play นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการยิงหัวนะครับสำหรับคนที่หัดเล่นบนคอมครั้งแรกนะครับผม หรือสำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งหัดเล่นในคอมนะครับผม แต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับว่าผมไม่ได้เก่งอะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้เก่งอะไรเลยนะ ผมเพิ่งจะย้ายมาเล่นบนคอมได้เมื่อไม่นานนี่เองนะครับ ผมย้ายมาเล่นบนคอมได้ประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับผม อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ไม่ได้ตอแหลไม่ได้โกหกอะไรเลยนะครับ ผมเพิ่งย้ายมาเล่นบนคอมเมื่อไม่นานจริงนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ทำการฝึกฝนนะครับในการยิงหัวนะครับ ก็ดูจากหลายๆคลิปเหมือนกันนะครับนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับ แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ การที่เราดูคนอื่นแล้วเรามาเล่นมันไม่ได้ดังใจหวังนะครับ มันเกิดอยู่ที่ว่าความเหมาะสมส่วนบุคคลเท่านั้น เดี๋ยวจะไปสอนกันเลยดีกว่านะครับผมก็แต่ผมก็ได้ทำการฝึกซ้อม แล้วก็พอจะยิงได้ แต่ต้องบอกว่ามันเป็นบางสถานการณ์เท่านั้นนะครับ บางครั้งมันก็ไม่ติดนะครับ มันไม่ได้ติดเวอร์เสมอไปเหมือนกับพวกคนดังเหมือน IUK เหมือนโบเคนบาวันพวกเนี้ยเขาจะติดทุกดอกเลยอันนี้คือเขาเทพแล้วนะครับ แต่ใครที่เล่นในมือถือแล้วเพิ่งมาเล่นในคอมเนี่ยมันก็อาจจะต้องฝึกฝนใช้เวลานิดนึงนะครับผมทีนี้ผมก็อยากจะมาแชร์นะครับผม trick ในการฝึกซ้อมของผมนะครับว่าผมฝึกซ้อมยังไงครับแล้วก็นำไปเล่นยังไงให้มันติดหัวนะครับแต่อีกหนึ่งปัจจัยหลักนะครับผมจะย้ำตลอดทุกคลิปเลยนะครับเวลาที่ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเกมในคอมพิวเตอร์หรือแม้กระทั่งมือถือนะครับคือสเปคเครื่องของแต่ละคนแน่นอนว่าไม่เหมือนกัน ตรงนี้ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยคำนึงถึงนิดนึงนะ บางคนเนี่ยคอมสเปคต่ำแล้วไปดูคลิปคนอื่นที่เขาตั้งค่านู่นนี่นั่นนะครับแล้วมาเล่นตามเขาแต่ผลสรุปคือมันไม่เหมือนในคลิปใช่ไหมอันนี้คือเราต้องคำนึงด้วยนะครับคนที่เขามีคอมสเปคสูงเนี่ยนะครับเขาก็จะเล่นทุกอย่างได้เสถียรแล้วก็ smooth กว่านะครับแต่คนที่มีคอมสเปคต่ำอาจจะเล่นได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับตรงนี้เราต้องคำนึงถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับส่วนคอมของผมนะครับก็ไม่ได้แรงเลยนะครับเป็นคอมสเปคปานกลางนะครับราคาหมื่นปลายๆนะครับผมก็มันก็ไม่ได้แรงหรอกนะครับแต่ว่ามันก็ยังพอเล่นได้นะครับเดี๋ยวเราไปฝึกกันในโซนฟรีสไตล์กันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปซ้อมให้ดูนะครับว่าวิธีการซ้อมเป็นยังไงแล้วก็ให้ทุกคนนำไปฝึกซ้อมแล้วก็นำไปใช้กันโอเคเริ่มกันเลยดีกว่าครับเรามาอยู่ที่ห้องซ้อมกันแล้วนะครับผมก็อันดับแรกเลยนะครับผมจะต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครนะครับที่บอกว่าเล่นในคอมมันโกงคือคนที่เล่นในมือถือแล้วนะครับแล้วย้ายมาเล่นในคอมเหมือนผมเนี่ยคุณจะพูดคำว่าโกงไม่ออกเลยนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะครับผมหลายคนที่บอกว่าเล่นในคอมโกงนะครับแล้วคุณลองมาเล่นดูนะครับคุณจะรู้ว่ามันไม่เหมือนในมือถือจริงๆแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากจะบอกก็คือเกมมันเป็นเกมมือถือนะครับมันไม่ใช่เกม PC โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นการ control เมาส์การบังคับหรือการคุมทิศทางต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เสถียรเหมือนกับเกม PC จริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ผ่านการเล่นผ่านโปรแกรมจำลองครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาฝึกคุมเมาส์นะครับหรือฝึกคุมศูนย์เล็งนะครับให้แม่นซะก่อนนะครับตัวเมาส์เนี่ยนะครับผมมันจะไม่เหมือนเกม PC นะครับโดยที่ว่ามันจะไม่ได้นิ่งหรือเสถียรเหมือนกับเกม PC ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นเกมมือถือทีนี้การวางเป้านะครับผมจะแนะนำเป็นอันดับแรกเลยสำหรับใครที่อยากจะฝึกยิงหัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะไปฝึกแบบข้ามขั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้จริงๆนะครับที่คุณจะเล่นได้เก่งๆนะครับคุณต้องฝึกที่พื้นฐานแล้วก็ basic มันก่อนนะครับอันที่คุณไปดูคลิปคนอื่นมาแบบเขายิงหัวนู่นนี่นั่นแล้วคุณไปเล่นตามเนี่ยแล้วคุณยิงไม่ได้นะครับมันจะทำให้คุณหัวร้อนเปล่านะครับเพราะฉะนั้นการฝึกคุมเมาส์นะครับคุมทิศทางต่างๆใน PC เนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะต้องฝึกซะก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมแนะนำการฝึกวางเป้าก่อนนะครับการวางเป้าก็เนี่ยแหละครับผมคือเราพยายามวางเป้าให้ตรงนะครับผมคิดซะว่าจุดเป้าเหล่านี้เป็นศัตรูนะครับถ้าเป็นสถานการณ์จริงศัตรูเนี่ยจะไม่ได้อยู่นิ่งนะครับศัตรูจะพร้อมที่จะบวกกับเราตลอดเวลานะครับผมเราต้องฝึกวางเป้าก่อนนะครับผมคือพยายามคุมเป้าให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเป้ามันไม่ได้นิ่งเหมือนกับเกม PC โดยตรงนะครับมันเป็นเกมมือถือเพราะฉะนั้นเป้ามันอาจจะมีรวนมีหลอนมีนู่นนี่นั่นมากมายนะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกคุมตรงนี้ให้ดีนะครับผมฝึกคุมให้ได้ซะก่อนนะครับเอาให้ชินก่อนเราถึงไปฝึก step ขั้นต่อไปนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็คือ trick ที่ผมใช้ในการฝึกซ้อมเหมือนกันนะครับก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการฝึกนะครับเพราะว่าเราต้องฝึกการ control เราต้องฝึกการคุมทิศทางคุมเมาส์ต่างๆนะครับให้ได้ซะก่อนนะครับเราฝึกไปเรื่อยๆเลยครับพอเรารู้สึกว่าเราเริ่มชินรู้สึกว่าเริ่มได้แล้ววางเมาส์หรือคุมเมาส์ได้ดีแล้วเราก็มาเริ่มยิงหัวกันนะครับโดยปืนทั้งสองแบบเนี่ยนะครับผมจะเป็นปืนที่มีการยิงที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการยิงหัวจะเป็นการยิงที่ต่างกันนะครับผมจะเริ่มที่ MP40 แล้วกันนะครับผม MP40 เนี่ยนะครับผมการยิงหัวก็คือแน่นอนจะเป็นปืนตระกูลปืนกลรัวนะครับเราจะต้องล็อกตัวก่อนแล้วค่อยลากนะครับแต่ถ้าเป็นปืนลูกซองตระกูล shotgun นะครับเพราะฉะนั้นวิถีกระสุนจะไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ MP40 ก่อนแล้วกันนะครับ step ของผมนะครับก็คือผมจะเริ่มฝึกโดยการวางที่ตัวก่อนอย่างเช่นตรงนี้นะครับวิธีการฝึกก็ให้ดูระยะเสาตรงนี้นะครับเราจะยืนเนี่ยมันจะมีเส้นอยู่ตรงเสาตรงนี้นะครับเนี่ยผมจะกะตรงนี้เป็นการฝึกนะครับนี่นะครับผมจะฝึกวางเป้าที่ตัวก่อนเราก็ค่อยลากนะครับผมพอเรารู้สึกว่าเราเริ่มชินแล้วในการวางเมาส์นะครับผมในการวางเมาส์นะเราค่อยลากหัวอันนี้คือ step ปืน MP40 นะเดี๋ยวเราค่อยมาดู step ลูกซองควงมันไม่เหมือนกันนะครับเราวางอย่างนี้นะครับพอเราชินแล้วเรากดยิงแล้วลากขึ้นหัวอย่างนี้นะครับผมตรงนี้ก็อยู่ที่ใครตั้งแกน x แกน y แต่ละคนตั้งไม่เหมือนกันนะครับบางคนตั้งขนาดที่สูงเกินนะครับลากนิดเดียวก็อาจจะเนี่ยยิงดาวอังคารเลยนะครับบางคนตั้งนิดเดียวนะก็อาจจะอืดหน่อยนะนี่ก็แล้วแต่ใครปรับเลยนะครับจะอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนด้วยนะครับผมการที่เราเล่นสถานการณ์จริงเนี่ยนะครับผมเมาส์มันจะล็อกให้เราโดยอัตโนมัติไปเปิดช่วยเล็งนะเมาส์จะล็อกให้เราอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเวลาเรายิงเนี่ยผมแนะนำให้ฝึกยิงแบบตรงๆนะครับแบบนี้เลยลากขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้คือ step ของ MP40 นะครับก็จะประมาณนี้ฝึกให้ชินนะครับฝึกให้ชินทุกอย่างต้องมีการฝึกฝนนะครับอ่ะมาต่อมาเรามาดู step ลูกซองกันบ้างครับลูกซองควงนะครับผมว่า step ยิงยังไงถ้าเกิดว่าถามผมว่าปืนไหนยิงหัวได้ง่ายที่สุดนะครับผมตอบเลยว่า MP40 ครับปืนชาร์จที่เป็นปืนกลเนี่ยมันยิงหัวได้ง่ายอยู่แล้วเพราะว่าเมาส์เนี่ยมันจะล็อกให้เราโดยอัตโนมัติเราก็มีหน้าที่แค่ลากขึ้นหัวเฉยๆอันนี้จะมีเปอร์เซ็นต์การติดหัวที่สูงกว่าแต่ซองควงเนี่ยเราต้องใช้ฝีมือจริงๆเลยอ่ะเราต้องวัดดวงเลยว่าแบบจะโดนไม่โดนหน้าอะไรแบบเนี้ยแน่นอนถ้าเกิดว่าเป้ามันล็อกอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับผมเราไม่มีโอกาสได้ยิงกระสุนก่อนคือเราต้องสะบัดเมาส์แล้วยิงเลยนะครับผมอันนี้งงไหมกูก็งงกูพูดอะไรเหมือนกันส่วนวิธีการฝึกของผมสำหรับลูกซองควงก็คือแน่นอนว่าผมจะเล็งเป้าที่ตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับอยู่ที่การตั้งค่าด้วยอันนี้มีผลนะครับผมวิธีการฝึกของผมนะครับก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันกับMP40 เลยนะครับก็จะวางเมาส์ที่ตรงตัวอย่างนี้แล้วก็สะบัดขึ้นด้านบนนะครับผมอย่างนี้เลยนะครับผม เนี่ยเห็นไหมประมาณนี้เลยสะบัดขึ้นด้านบนอันนี้คือระยะจูบนะครับผมแต่ระยะไกลๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ความแม่นยำหน่อยนะครับผมเนี่ยเล็งขึ้นอย่างเงี้ยคือเราต้องใช้เวลาเรียนรู้นิดนึงนะครับสำหรับการฝึกยิงหัวแล้วก็ใช้เวลาเรียนรู้การตั้งค่าของเราว่าเฮ้ยเราลากแค่ไหนมันถึงจะติดหัวนะครับแล้วเราจะเกิดความชินภายในตัวก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการฝึกยิงหัวนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมลากนิดเดียวแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลากนิดเดียวนะครับผมไม่ได้ตั้งแกน Y ให้สูงเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดนะครับโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการฝึกยิงหัวสำหรับปืน2รูปแบบนะครับผมปืน2รูปแบบนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยก็สำหรับใครที่เล่นในมือถือมาแล้วแล้วอยากจะย้ายมาเล่นบนคอมนะครับแล้วยิงหัวไม่เป็นนะครับก็เอา step การฝึกของผมเนี่ยไปใช้ได้นะครับก็มันอาจจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าผมว่าช่วยได้นะครับเพราะว่าผมก็ใช้วิธีการฝึกแบบนี้ในการฝึกฝนของผมนะครับคือปัจจุบันผมก็ฝึกอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์สำหรับการยิงหัวของผมนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ขอลาท่านผู้ชมไปณตรงนี้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถึง 1,000 sub เมื่อไหร่นะครับผมจะมาแจกเพชร Free Fire รางวัลละ 1,000 เพชรนะครับผมยังไม่ลืมนะฮะใครที่ติดตามผมตั้งแต่แรกนะครับผมจะย้ำคำนี้ตลอดเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับผมแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Yeah.